สวัสดีครับ ช่องพาย love ครับ เลิฟอาบน้ำเสร็จแล้ว เลิฟอาบเสร็จแล้ว มื้อนี้ฮ้อนแห้ง ร้อนมาก คราวนี้ถึงคิวแม่พิมพ์ นี่สลับคิวก่อนเอาลูกก่อนแล้วค่อยเอาแม่
ถอย เอา
หิวน้ำกินบ่อิ่มบ่น้ำ เทิงลูกเทิงหลาน ลูกไส้เพิ่นนี่ก็จะแมน พี่ป๋อง พี่ป๋องห่อนแห้ง ห่อนแห้งต้องขุดดิน อ่ะ อ่ะ คุณชายสายวน ยางวน วนไปวนไป ชีวิตประจำวัน ครอบครัวชาย love ครับ อาบน้ำกินแล้วก็นอน อาบน้ำกินแล้วก็นอนครับ ทหารโขงครับ เด็กโย่งโย่ง ดูพี่ป๋อง พี่ปุ๋ย พี่ดุก นอนน้ำหลองน้ำพี่น้องฮ้อน ขุด ขุดที่ดินนอนแล้ว วันนี้ร้อนมากอากาศร้อน ฮ้อนแห้งฮ้อนแบบ หูรับตับใหม่เลยมึง อ่ะ ทางพี่กระหายให้กัน พ่อกับลูกอ่ะ ต้องเอาอาบข้างนอกครับพี่น้อง อย่าให้คอกมันแฉะ อย่าให้คอกแฉะครับ ครับอ่ะคุณชายสายเดินครับ แดดมันส่องตรงยางไปทางไม้กัน หามุมกล้องก่อนโอ้ยหามุมกล้องก่อนครับ มุมหนึ่งเหลี่ยมบ่ แดดส่องๆไง อ่ะ ถูแล้วลูกถู อ่ะอันนี้ลูกไส้กระทาแป้ง
โอ้ ย โอ้มันก็ดี โอ้ย ถอยไป ถอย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  เฮ้ย เดี๋ยวจะดินเนี่ยมึงนี่เนาะ
พออาบน้ำให้กสิเลนดินเฮ็ดหยังเนาะพิมพ์เนาะ
ถอย เด็กน้อยฮะ
เทิงลูกเทิงแม่เลยชอบชอบ
เออ ทูเลยมันยังสิไข่ขอบ
เออ
ทูสิไข่ออกเป็นยัง
อ่ะ
เออ ตอนตะเลนตะดินในมุมมึงนี่ เออทูออกให้หมดเออ ทูเออ ทูเออทู
คัดกลางหลังถูถูบ่ถือ
ทู
อ่ะ
นั่นนั่น นั่นนั่นมั่วซั่วแรนมั่วแรน เอาถอยมาเฮ้ย เฮ้ย
ยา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 
ถอย ถอยมาถอย เอา เอา
พอละเขาบ่ถูกอะ พอ
มา เดินมา เดินนะพุทธ มา
พ่อต้องให้เดิน
เฮ้ย
ลูกชาย
โอ้มา
ยานลูกชายส้น ยานลูกชายส้นน้อง
โอ้ ย
ส้นแม่
มา
<laughs> อ่ะ
มา
ยางยองยองอ่ะ
มา
ยองยอง เอาละคุณชาย
แม่มา มาพี่
ลูกชายข่อยเว้าง่ายง่ายลูกชายกับลูกสาวข่อยเว้าง่ายง่าย บ่ได้ขึ้นเสียงเลย อ่า มันไงครับ ชายเล็บ มื้อนี้อีพอไปหาหญ้า มา ไว้ให้กิน พอผู้เดียวไปตัดหญ้ามา ก็สายนะครับสายมา หญ้ากับแก่พี่น้องหญ้ากับแก่
เต็มแล้วไงไม่แล้วครับ
อืม
เปิดเปิดนะ เปิดทาง
นี่ยังใหญ่แห้ง นี่ยังใหญ่
เจ็บ
เฮ็ดหยังนั่น
เบิ่งลงมา
ใส่ รอจับตะนมลูกเจ้าของ
ก่อนบักย่างไง
หนีก่อนบักอย่างไง
ก่อนบักย่างไง
แม่เพียงสิมีอัน จะมีหลานสาวให้อีก คนครับ เอาอยู่คักแน่แสเอา
แห้งแล้ว
อันนี้ดิ อันนี้ง่ายขึ้นบ่นี่
สายปวน
ฮะ
สายปวน
สายปวนบ่นี่
เออสายปวนนะ
ยางดุบ่
เอองานเขาเรียกสายปวนแล้ว
อันนี้สายปวน สิเป็นขี้อิจฉาแล้วนี่ ถ้าน้องเกิดมาห้ามรังแกน้องนะเลิฟนะ ถ้ารังแกน้องถึกแซ่นะจะบอกให้ ดูอาการประมาณนี้ อาการอะไรครับอาการอยากกินกล้วยครับ อาการอยากกินกล้วยกล้วยสุกไหมเนี่ย แม่จะไปเบิ่งกล้วย พี่ป๋อง พี่ป๋อง ฮึบ ใครจะขยันอาบน้ำให้พี่ป๋องเนาะ อาบแล้วก็เล่นดินนี่ <laughs> เดี๋ยวแม่ไปดูกล้วยให้พี่เลิฟก่อน
ต่อไปมันจะ
มาดูกล้วย กล้วยกำลังเหิมเหิมโอ้ยสุกบนท่านดี พี่พอเอาพี่พอโอ้ เบิ้งเปิดเบิ้งตัวพุ่นเบิ้ง พุ่นกับท่านสุก
หลายพวก
เออตัวพุ่นสุกหลายครัวมา ให้ถุงปุ๋ยกับโบมไว้พี่น้อง
ปลามีปลามีหน้าเบิ้งก็มีมาปาดเลย
มาปาดเราไปยกไปทั้งเครือเลยพอ
บ่มีหน้าปาด
พี่พอปาดกล้วย ดูลูกชาย บอต้องยางเดี๋ยวเอาให้กินอยู่ น้อย ยืนซื่อๆนั่นน่ะ
โอ้หลังพวกหมดแน่
พี่ป๋อง ลูกชายเจ้าสีลงแดงเหรอ พอก่อนพ่อซ้ำนั่นแหละ
เลิฟครับ เลิฟ เลิฟครับผม ครับให้สวยหน่อย ครับให้สวย ครับให้สวยไม่เอา เสียงนี่ดิ เอา
คือเสียงบ่มีว่ะ
เสียงแหบ
อืม
เลิกครับ ครับก่อนเสียงด้วย เฮ้ย เสียงคือประดัง
เสียงคือบ่มีว่ะ เป็นเป็นตุ่มในข้อเราเสียงเปลี่ยนเลยเนาะ
เลิก
แต่ก่อนเสียงเลิฟแจ๋วมากเลย
ครับหน่อยเออมึงบังลูกมึงได้ไหมยัง
ตั้งแต่
ครับก่อน ครับดีๆบ่เอา ครับไปดิ เออเสียงไง
พี่ปองก็เสาแหบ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  ห่อนแห้งบ่ปอง ห่อนแห้ง
เอาให้สองหวี จะไปปอดแม่พิมพ์เอา ผมจะวางไว้ให้อืม วางไว้ให้นะคุณเลิฟ คุณอย่าตะกะนะ นี่ก็จะไปให้แม่พิมพ์
เอาเสียงไหวเลยเอาเสียงไหวเลยพอ
อืม
ไหวตอนกินตอนค่ำ
ตอนคำนะ
ตอนค่ำดึก
เอาให้อีกหน่อยนึง เอาอีกบอกเอา
ๆบ่พอใจ <laughs> ให้แม่กินแน่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนจ้าเลยลูก
ภารกิจเสร็จไปแล้วหนึ่งวัน อาบน้ำ แม่ลูก
พาล้างรถ
ตอนเย็น อาบน้ำแล้วก็สิกิน ข้าวแล้วก็นอน กินกล้วยแล้วก็นอนแม่นบ่เลิฟ <laughs> ใช่ไหมพี่ป๋อง
ยิงผู้อีกนะ
พี่ป๋องก็เสาแหบๆ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพายเลิฟเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ